สวัสดีวันหยุดครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดตัวตนของคนลัคนาราศีสิงห์ รู้จักคนลัคนาราศีสิงห์ให้ลึก เพื่อที่จะมัดใจเจ้าป่าให้ได้ จะจับเจ้าป่าให้อยู่หมัดเนี่ยจะเป็นยังไงนะ อย่างแรกเนี่ยเริ่มต้นกันที่ลัคนาราศีสิงห์คนที่คิดตำราเรื่องโหราศาสตร์ไทยผมว่าเก่งนะ สิงห์เนี่ยถ้าเราจะถ่ายในตัวรูปตัวตนของสิงห์ก็จะเป็นเจ้าป่าเนาะเอาแค่รูปตัวสิงห์ก่อน คือลักษณะตัวตนของเขาก็จะมี มีความเป็นตัวตนค่อนข้างสูง ทีนี้ดาวประจำตัว หรือดาวเกษตรของคนลัคนาราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ อยู่เจ้าเรือนตนุ นั่นหมายถึงยังไงหมายถึงว่าดาวอาทิตย์เนี่ยคือเทพแห่งพลังชีวิต เทพแห่งแสงสว่างศักดิ์ศรีเกียรติยศและความมั่นใจ คนเกิดลัคนาราศีสิงห์เลยมีพวกนี้อยู่หมดครบทุกข้อ เจ้าชะตาเนี่ยมักมีบุคลิกที่โดดเด่นนะ ใน ในตัวเองเนี่ยมักจะมีแสงอยู่ตัวเองอยู่ตลอดเวลา คือมักจะเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีคนจับตามอง เขาเกิดมาเพื่อเป็นแสงของทุกๆคน แต่ขณะเดียวกันก็ อยากเจอคนที่ให้แสงกับตัวเขาเหมือนกัน สิงห์นี่คือพระอาทิตย์ที่ร้อนแรง แต่จะอบอุ่นกับคนที่รู้วิธีเข้าใกล้แสงอย่างเข้าใจ นิสัยพื้นฐานก่อน นิสัยพื้นฐานของคนลัคนาสิงห์เนี่ย ทำไมอันนี้ใช้ไม่ได้ใน iPad นิสัยพื้นฐานของคนลัคนาสิงห์ก็คือเป็นคนมั่นใจในตัวเอง แต่ลึกๆเนี่ยต้องการการยอมรับมากๆต้องการคำชื่นชม มีความเป็นผู้นำสูง รักเกียรติยศและศักดิ์ศรี ไม่ชอบความสัมพันธ์ที่คลุมเครือเขาชอบความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ชอบความจริงใจไม่ชอบคนพูดวกวนพูดไม่รู้เรื่อง ถ้ารักใครแล้วจะดูแลเต็มที่และภักดีที่สุด มีหัวใจที่ใหญ่และพร้อมให้ แต่ต้องรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเห็นคุณค่าในตัวเขา คนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์เนี่ยรักไม่บ่อยนะแต่ถ้ารักแล้วเนี่ยจะรักแบบภาคภูมิใจ ยืนอยู่ข้างๆเขาอย่างมั่นคงแน่นอน ถ้าจะจีบคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ผมให้อยู่ทั้งหมดห้าข้ออย่างแรกเริ่มต้นที่คำชมที่จริงใจ เพราะสิงห์เนี่ยเกียรติยศและศักดิ์ศรี มันค้ำคอดังนั้นแล้วเนี่ย หัดชมเขาบ่อยๆเห็นคุณค่าในตัวเขาบ่อยๆอย่างที่สองอย่าพูดจาเหน็บแนมหรือแซวแรง เขาจะเสียหน้าและถอยออกทันทีเลย อย่างที่สาม ให้เขาได้เป็นตัวของตัวเองคนสิงห์เนี่ยไม่ชอบถูกบังคับ เขาชอบความสัมพันธ์ที่ รู้สึกว่าตัวเองมีค่า ข้อที่สี่เนี่ย แสดงความภาคภูมิใจในตัวเขาอย่างเปิดเผยนี่คือแฟนของฉัน นี่คือคนคุยของฉันชัดเจนไปเลยติดแน่นอนตั้งแต่วันแรก เชื่อนี่ อย่างที่ห้า เวลาคุยเนี่ยให้มองตา อย่างตั้งใจ สิงห์เนี่ยจะรู้ทันทีว่า คุณให้เกียรติเขาอะโดยการมองตาเขา และเขาจะเขินสุดๆเลยเวลาคุณจ้องตาเขา อ่ะ ข้อห้ามแล้วกันนะครับ หนึ่งก็คืออย่าเอาเปรียบเขาให้เห็นเด่นชัด สิงห์จะถอยหลังทันที สอง อย่าพูดห้วนๆหรือประชดต่อหน้าคนอื่น น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก อยู่นอกบ้านห้ามหักหน้าเขา อย่างที่สาม อย่าเย็นชาใส่เขาเด็ดขาด ปิดไฟทันทีเลย อย่างที่สี่ อย่าทำให้รู้สึกว่าดูเขาว่าถูกดูถูก ในสิ่งที่เขาภูมิใจที่สุด ตั้งใจฟังเขาก่อน นะ ทีนี้คนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ที่อยู่ในคลิปนี้ฟังผมนะ แฟนของคุณจะเป็นคนยังไง ผมจะสอนวิธีดู เวลาท่านไปผูกลัคนาใช่ไหมครับ จะเห็นวงกลมจักรราศี ภพตนุหรือที่มีลอลิงหรือลัคนาอยู่ตรงนั้นเรียกว่าภพตัวตนคือตัวของท่าน ตรงกันข้ามของภพตนุเนี่ย จะเป็นภพปัตตนิ ปัตตนิเนี่ยเขาเอาไว้ดูคู่ครองของท่าน ซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเกษตร อย่างแรกก่อนไปดูภพปัตตนิว่ามีดาวไหนอยู่ในนั้นหรือเปล่า ถ้าไม่มีเนี่ยก็ไปดูดาวเกษตร แต่ถ้ามีเอาเรื่องแรกก่อน ถ้ามีดาวไหนอยู่ ตัวตนของคู่ของคุณก็จะเป็นคนอย่างนั้น ตามความหมายของดาว เช่น ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ รูปจริตให้ทายจันทร์ กล้าแข็งขยันให้ทายอังคาร วาจาอ่อนหวานให้ทายพุธ ปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัส กิเลสสมบัติให้ทายศุกร์ โทษทุกข์ให้ทายเสาร์ เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของคนที่มีดาวอยู่ในภพนั้น หรือ ถ้ายังไม่มีดาว เหมือนของผมเองภพปัตตนิผมไม่มีดาว ก็มาดูดาวเกษตร ของดาวภพปัตตนิ ซึ่งลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดาวเกษตรก็คือดาว ดาวเกษตรภพปัตตนิก็คือ ดาวเสาร์ นั่นหมายถึงอะไร ไฟกับดิน เสาร์เนี่ยเป็นคนหนักแน่นมีเหตุผล ตัวตนคู่ของคุณเลยเป็นคนมีเหตุผล ดูได้อีกแบบหนึ่งก็คือ ดาวเสาร์นั้นอะไปอยู่ในเรือนไหน ดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนไหนของ ของภพของจักรราศีในเรือนกำเนิดของคุณ ก็จะบอกว่าคู่ของคุณเป็นคนอย่างนั้น เป็นอาชีพอย่างนั้น เช่นเสาร์อยู่ในภพวินาศ ก็จะทายว่าคู่ของคุณเนี่ยเป็นคนอดทนนะ แล้วก็เป็นคนหนักแน่น เป็นคนจริงใจ แต่ อยู่ในภพวินาศ หมายถึงว่าเขาต้องทำงานในสายอาชีพที่เป็นเกี่ยวกับความวินาศ เช่นหมอ เช่นพยาบาล เช่นออนไลน์ อย่างเงี้ยครับผม ก็ทายได้นิสัยพอจะทายนิสัยของคนที่เป็นแฟนของท่านได้ อันนี้คือลักษณะเนื้อคู่ในภพปัตตนิของท่านนะครับผม และดูอีกทีก็คือดูดาวเสาร์ไปดูดาวเสาร์ไปจรอยู่ในภพไหน ก็จะทายในช่วงนั้นๆได้นะ อันนี้จะลึกไปหน่อยละ เวลาพูดอาจจะวกไปวนมาอาจจะดูไม่ค่อยจะคนที่แบบศึกษาโหราศาสตร์มาก็จะพอจะจะเข้าใจเนาะ อ่ะทีนี้ก็คือมาสรุปให้นะครับผม ที่มาก็คือภพตนุเนี่ยก็คือของลัคนาราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานท่านมีตัวตนอัตตาที่สูงมากและธาตุไฟเป็นคนที่มีพลังและความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง ดังนั้นคู่ของคุณจะต้องไม่หักหน้าคุณต่อหน้าสาธารณธารกำนัน ภพปัตตนิของคนลัคนาราศีสิงห์คือกุมนะมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวธาตุดินมั่นคงคู่ของคุณมั่นคงแน่นอนมีหลักการมีเหตุผลและอดทนสูงดูแลครอบครัวได้ รักครอบครัวนี่คือลักษณะเนื้อคู่ของคนลัคนา ราศีสิงห์ครับ ใช่ไม่ใช่ถูกไม่ถูกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ